ต่อมานะคะ คาบนี้จะเป็นคาบการบ้านเดี๋ยวเราจะมาทำกันต่อเลยนะคะลูก อ่าน้องมาดูต่อนะคะ อ่ะ มาดูตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันต่อนะ อ่ะน้องดูต่อนะคะ เดี๋ยวค่อยๆเขียนตามคุณครูก็ได้ หรือว่าใครเสร็จก่อนก็รอคุณครูแป๊บหนึ่งนะคะ อ่ะ สองจุดห้า นะคะ เดือนใดมีวันพ่อนะคะ เดือนใดมีวันพ่อก็จะเป็นเดือน ธันวาคมนั่นเองนะคะ ซึ่งก็ยังเป็นวันพ่ออยู่นะลูกนะ ของอันนี้นะคะ ก็ยังเป็นวันพ่อคุณครูขออนุญาตพิมพ์นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะทับตัวหนังสืออื่น เดี๋ยวน้องมองไม่เห็นนะคะ ธันวาคมนั่นเองค่ะ อ่ะ คนที่กำลังเขียนอยู่ก็เขียนค่อยๆเขียนตามก็ได้นะคะ อ่ะต่อนะคะ แล้วเดือนใดนะคะ มีวันแม่ คุณครูได้โชว์สไลด์ให้น้องดูยัง อ่ะ ทำไมมันหลุดแป๊บนึงนะ
สิง
ไม่เด้งออก
ครู
เห็นไหมลูก
สิงหาคมครับคุณครู
เห็นไหมคะ ตอนนี้น้องเห็นไหมลูก
วันแม่วันสิงหา บวกพูดดัง
สิงหาคม
แป๊บนึงนะ เดี๋ยวคุณครูแก้อันนี้ให้ก่อน อ่า น้องดูค่ะทีนี้ นี่นะคะ อ่ะ ต่อไปเดือนใดมีวันแม่นะคะ เราก็เขียนเดือนสิงหาคมนะคะ คุณครูจะเขียนสวยไหมจะทับกันไหมเนี่ย เออ คุณครูว่าคุณครูพิมพ์เอาดีกว่านะคะ <laughs> เดี๋ยวกลัวน้องดูไม่รู้เรื่องนะลูก ถ้าคุณครูเขียนกลัวน้องมองไม่เห็น อ่ะ เดี๋ยวคุณครูขออนุญาตพิมพ์ให้นะคะ สักครู่
ใจ
แล้ว
แล้วก็จากปฏิทินวันเกิดของนักเรียนตรงกับวันใดนะคะ อันนี้น้องใส่วันเกิดของตัวเองนะคะ ข้อที่เจ็ดนะคะ ใส่วันเกิดตัวเองนะคะ ไม่ต้องลอกคุณครูนะ ใส่วันเกิดตัวเองนะคะ ข้อที่เจ็ดนะ เช่นของคุณครูนะคะ คุณครูเกิดวัน อันนี้คุณครูจะใส่วันเกิดคุณครูนะคะ แต่น้องก็ใส่วันเกิดของตัวเองนะคะ คุณครูเกิดวัน อังคารที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ อันนี้คือตัวอย่างนะคะ อ่ะ นี่คือตัวอย่างนะคะ น้องก็ใส่วันเกิดของตัวเองนะคะ ไม่ต้องลอกวันเกิดคุณครูนะ น้องก็ใส่วันเกิดของตัวเอง อ่ะ นี่เลยนะคะ แล้ววันเด็กตรงกับวันอะไรนะคะ ก็คือวันเสาร์ วันเสาร์นะคะ ใครเปิดไมค์เอ่ย วันเสาร์ที่สิบสี่ วันเสาร์ที่สิบสี่นะคะ เดือน มกราคม
เจ็ด
นั่นเองค่ะ อ่ะ นี่คือนะคะ แป๊บหนึ่งนะคะ คุณลูกค้า
จุกใจเสร็จแล้ว
ยี่สิบแปดพฤศจิกา ยี่สิบแปดพฤศจิกา ใกล้ธันวาใกล้ปลายปี
ตามวันที่อะไรอ่ะ
ยี่สิบแปด ยี่สิบแปดเลขสองเลขแปด
อ่ะในข้อต่อไปนะคะ พร้อมหรือยังเอ่ยข้อสองนะคะ ใดนะคะมีวันพ่อ เลือกได้เลย
ธันวาธันวา
ของ ตามที่ได้ฟังไปแล้ว เดือนอะไร ธันวาคมเก่งมากนะคะเดี๋ยวเราจะเติมในธันวาคมไป นะคะที่คุณให้นักเรียนระบายสีชื่ออวัยวะภายนอกร่างกายเนาะ
เสร็จหรือยังเอ่ย
นะคะ
อ่ะ เดี๋ยวคุณครูจะพาน้องทำข้างล่างนะคะ
เดี๋ยวให้นักเรียนนะคะเปิด
เขาให้นักเรียนนะคะ ยกตัวอย่างวันสำคัญที่ปรากฏในปฏิทิน
หนังสือแบบฝึกหัดนะคะ หน้าที่หกได้เลยค่ะ
ปีปัจจุบันมาสองวันนะคะ
เดี๋ยวเราจะมาทำการบ้าน
ก็คือปีนี้นะคะ เดี๋ยวน้องทำตามคุณครูเลยนะคะ
หน้าที่หก
จะได้ไม่เป็นการเสียเวลาน้องไปดูปฏิทินเองเนาะ เดี๋ยวคุณครูดูให้เลยละกันนะคะ ซึ่งวันสำคัญนะคะ เราจะเอาวันอะไรดี เอาวันจักรีละกันนะคะ อันแรกนะคะ เราจะเขียนว่าวันจักรีนะลูกนะ น้องเขียนหมายเลขหนึ่งตรงนี้ว่าวันจักรีนะคะ
รูปภาพนะคะเหมือนกับในหนังสือแบบฝึกหัดของนักเรียนเลยนะคะ
วันจักรีตรงนี้นะคะ
ก็จะเป็นรูปเด็กผู้ชายใช่ไหมคะแล้วก็มีลูกศรชี้ไปตามอวัยวะภายนอกร่างกายของเขานะคะ
อ่ะตรงนี้นะคะ วันจักรี นะคะ
อ่ามีช่องสี่เหลี่ยมว่างๆใช่ไหมลูกให้เราเติมนะคะ
วันจักรี อ่ะ ตามสุริยคติก็คือตรงกับวัน
อ่าเดี๋ยวจะอ่านคำศัพท์นะคะให้นักเรียนฟังเราจะไปกันแบบช้าๆ
อังคาร อ่ะ เดี๋ยวน้องเขียนตามคุณครูเลยนะคะ
และต้องเวลา นะคะเพราะว่าชั่วโมงนี้เป็นชั่วโมงการบ้านนะคะถ้าเป็นในห้องเรียนของเรานักเรียนต้องอยู่
วันอังคารนะคะ
การบ้าน
ที่
เราเรียนกันแบบสองคนแต่ว่าไม่สามารถ
หก นะคะ เดือนเมษายนนะคะ
การบ้านได้นะคะเพราะว่าการที่จะตรวจการบ้านครั้งหนึ่งเนี่ยเราต้องตรวจกาวแล้วก็จะใช้ระยะเวลาในการตรวจ
อ่ะ ตรงนี้นะคะ
ในหน้าที่หกนะคะคำศัพท์บอกว่าให้นักเรียนนะคะนำชื่ออวัยวะภายนอกที่กำหนดให้
ข้างๆกันนะคะตาม จันทรคติก็คือวันตาม ดวงจันทร์นะคะ ก็จะเป็น
เขียนเติมลงในช่องว่างให้ถูกต้อง
แรมเก้าค่ำนะคะ แรม
อ่านคำศัพท์อีกรอบนะคะ
เก้าค่ำ
เขาบอกว่า
นะคะ
ให้นักเรียนนะคะนำชื่ออวัยวะ
แรมเก้าค่ำเดือนห้า
ที่กำหนดให้ เติมลงในช่องว่างให้ถูกต้อง
นั่นเอง นะคะเป็น ข้างแรมนะคะแรมเก้าค่ำเดือนห้า
นักเรียนลองเขียน ลองเขียน ด้านบนนะคะเขามีชื่ออวัยวะภายนอกมาให้เรา
อ่ะต่อไปวันที่สองที่เราจะเอาก็คือวันอะไรดี
เดี๋ยวเราจะช่วยกัน
วันอะไรดีนะ
นะคะในช่องว่างของอวัยวะแต่ละชนิด ต้อง พร้อมหรือยังคะ
อ่ะเด็กๆเขียนตามคุณครูนะคะ
ถ้าพร้อมแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะ การวิทยากันเลย
เรามาเอาวัน
คุณครู
อะไรคะ
การแรกนะคะบรรทัดแรกด้านบนเลยนะคะ เขาให้คำว่าอะไรคะ ขอ
วันปิยะนะคะมหา
แขนใช่ไหม อ่านักเรียนเอาคำว่าแขนมาเติมค่ะ
ราช นั่นเองนะคะวันปิยะมหาราช
แขนอยู่ตรงไหนเอ่ย แขนอยู่ตรงนี้นะคะเด็กแขน นะคะ อ่าเดี๋ยวเราจะเติมคำว่าแขน ถ้าคุณเขียน มานะคะ อ่าที่เราคำว่าแขนนะคะมาเร็ว
วันปิยะมหาราช ตรงนี้นะ ต่อไปนะคะ วันปิยมหาราชของเรานะคะ วันปิยมหาราชของเรา วันปิยมหาราชของเรานะคะ ก็จะตรงกับวัน ที่ยี่สิบสามนะคะ ตามสุริยคติก็คือวันที่ยี่สิบสาม วันเสาร์ ที่ ยี่สิบสามนะคะ ตุลาคม เสาร์ที่ยี่สิบสามตุลาคมนะคะ
เรามีการใช้นะ
แล้วก็แรมสองค่ำ นะคะ แรมสองค่ำนะคะ
ใช่ค่ะ
เดือนสิบเอ็ด
วันนี้ภาษาไทยเราจะทำวันนี้เราทำแค่สองหน้านะคะภาษาไทยจะอยู่หน้าสิบแล้วก็หน้าสิบเอ็ดใช่ค่ะ นักเรียนเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะไปอวัยวะนะคะสองกันนะคะ เอาให้คำว่าอะไร ว่าคอนะคะคอ คออยู่ตรงไหนเอ่ย คออยู่ตรงไหนคะ นี่นะคะถูกไหมคะ คอ ต่อมานะคะสำหรับการนะคะที่เป็นของเราให้คำว่า ปอ ฟัน
ใกล้เสร็จแล้ว
ฟันมา ไหนเอ่ย
เสร็จแล้วค่ะ
ค่ะ เสร็จแล้วรอสักครู่ค่ะ
ฟันนะคะเออ
เดี๋ยวรอเพื่อนสักครู่ค่ะ เดี๋ยวรอเพื่อนรอสักครู่นะคะ
เสร็จแล้วรอเพื่อนสักครู่นะ
ครูครับเสร็จแล้วครับ
ครับ
ถ้าเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปดู กันนะคะชนะ เราให้คำว่าอะไรคะ อ๋อ คะอ่านมืออยู่ตรงไหนคะอยู่ภาพไหนเอ่ย สอนนะคะชี้มาที่ ให้นักเรียนเอาคำว่ามือ
คุณตาขาเขียนใส่ตรงนี้ค่ะ
ใกล้เสร็จแล้วครับใกล้เสร็จแล้ว
ครับลูก น้องปริตาเห็นไหมคะ
น้องชื่อว่าน้องปริตาครับ ป่า คุณครูค่ะหนูเสร็จแล้วค่ะ ครับหนูเสร็จแล้ว
อ่าโอเคนะคะ
นะคะ
ยังไงคะลูก
ว่า มา
เหลือใครบ้างที่ยังไม่เสร็จเอ่ย
อยู่ตรงไหนลูกตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะเอาคำว่าหูตรงนี้มาเลย
ใครเสร็จแล้วไปเข้าห้องน้ำได้เลยนะคะ ไปพักผ่อนรอเพื่อนแป๊บนึงนะคะ วันนี้น้องมีการบ้านแค่หน้าที่หกข้อหนึ่งใหญ่ข้อเดียวนะคะ ก็คือให้น้องไปกรอกวันเกิดของตัวเองนะคะ คุณลูกขา การบ้านก็คือหน้าหกของน้องนะคะ ข้อที่หนึ่งใหญ่นะคะ ก็คือให้น้องไปกรอกวันเกิดของตัวเองนะคะ ซึ่งคุณครูไม่สามารถบอกน้องได้นะคะ น้องต้องไปถามผู้ปกครองของตัวเองนะคะ
ได้
อ่ะ เสร็จหมดทุกคนหรือยังคะ เดี๋ยวคุณครูจะเขียนการบ้านให้ค่ะ
แต่ ทางวิชาภาษาไทยเล่มนี้เดิม
เสร็จหมดทุกคนหรือยังเอ่ย
หนูเสร็จแล้ว
เราจะทำการบ้านกันในหน้า
อ่ะ โอเค
คุณครูครับ
สิบสอง
หนูเสร็จแล้วค่ะ
เป็น
อะไรนะลูก
เสร็จแล้วค่ะ
ตามเส้น
โอ โอเค โอเค โอเค
เสร็จแล้วค่ะ
เดี๋ยวน้องดูสไลด์คุณครูนะคะ
หนูเสร็จแล้ว
วิชาภาษาศึกษาเสร็จแล้วนะคะ ออกจากสไลด์โชว์
อ่ะ เดี๋ยวน้องรอคุณครูแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะเขียนการบ้านให้นะคะ การบ้านนะคะ วันนี้นะคะ การบ้าน วันที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ เดือน พฤษภาคมนะคะ สองพัน น้องอันนี้ไม่มีในสมุดนะคะ ลูกการบ้านไม่ได้ทำใส่สมุดนะคะ คุณครูเขียนให้น้องดูเฉยๆนะลูกนะ
ทำถึงหน้านี้ใช่ไหม เราทำถึงหน้าสิบเอ็ดนะคะเดี๋ยว นะคะ
อ่ะการบ้านของเราวันนี้นะคะ
ในการบ้านของเรานะคะเราจะ
การบ้าน
หน้าที่
วิชานะคะ
สอง กันนะคะ
ประวัติศาสตร์
หน้าสิบสองของนักเรียนนะคะ
นะคะ หน้า
หน้าจอ
ที่หก
ตอนนี้เลย
นะคะ หน้าที่หก ข้อหนึ่งใหญ่นะคะ ในแบบฝึกหัดประวัติศาสตร์นะคะ ถ้าใครว่างตอนนี้สามารถ
คุณครู
เรียนเลยค่ะหน้าสิบสอง
ถามผู้ปกครองได้เลยนะคะ
จากนั้นค่ะให้นักเรียนนะคะเขียนตามเส้นปะ
ในหนังสือนะคะ ในหนังสือแบบฝึกหัด
เพราะว่าเราเรียนกันไปแล้วนะคะเส้นปะ
หนูทำเสร็จแล้วค่ะ
ประวัติศาสตร์นะคะ
ยาวเดี๋ยวหลังจากที่นักเรียนนะคะเขียนตามเส้นปะ
ใครว่างสามารถทำตอนนี้ได้เลยนะคะ
เรียนจะพานักเรียน
เพราะว่าเป็นการถาม
อ่าน แล้วก็
เกี่ยวกับวันเดือนปีเกิดของนักเรียนเองนะคะ
ออกเสียงปาก สั้นแล้วก็เสียงยาวนะคะ นักเรียนตามเส้นปะนะคะ
ของ
นักเรียนต้องค่อยๆบรรจง
โลก
ตั้งเส้นเนาะ นั้นนะคะเวลาใจสำคัญใจความสำคัญของเขาเลยนะคะการลากเส้นประเนี่ยต้องลากนะคะ ให้อยู่ภายในเส้นที่ประ
อ่ะการบ้านวันนี้ค่ะ คุณลูกขาน้องดูที่จอของคุณครูนะคะ ขึ้นไหมเอ่ย
ทำเลยนะ
แบบฝึกหัดนะลูกไม่ใช่แบบฝึกหัด <laughs> ขออภัยตรงนี้นะคะ เป็นดอเด็กนะลูกแบบฝึกหัดนะคะ น้องไม่ต้องเขียนนะ น้องทำแค่ในหนังสือน้องเท่านั้นนะคะ
สำหรับแบบฝึกหัดนะคะในหน้าที่ สองก็จะมีทั้งหมดสองข้อใหญ่นะคะ มีข้อเจ็ดนะคะแล้วก็ข้อแปด
เดี๋ยวคุณครูแก้ให้ใหม่แป๊บนึง
ครูครับ
เขียนตามที่ปาก
อะไรนะลูกพูดช้าๆครับ
นะคะข้อแปดด้านล่างนะคะจะเป็นการลากเส้นปากนะคะ
น้องว่าอะไรนะครับ
วรรณยุกต์ค่ะ อ่าน้องแอลปิดไมค์นะคะห้ามเล่นไมโครโฟนนะลูกนะเดี๋ยวเพื่อนๆไม่ได้ยินนะคะ
แล้วครับ
เสร็จแล้วเหรอการบ้านน้องเสร็จแล้วเหรอลูก
ลากเส้นปากด้านล่างด้วยนะคะข้อแปด ในเวลาที่นักเรียน
อ่ะน้องดูตรงนี้
ในหน้าสองไปนะคะเดี๋ยวแอ
อ่ะน้องดูตรงนี้ครับ
จะอ่านออก
การบ้านนะครับจะอยู่ในหนังสือแบบฝึกหัดของน้องเมื่อกี้นะครับ
ดังนั้นนักเรียน
ข้อหนึ่งใหญ่หน้าที่
แล้วก็
หกครับ
ฟัง
ใช่ไหมหน้าที่หกน้องเปิดหน้าที่หกโชว์คุณครูหน่อย
นะคะ ยาวไปด้วย อ่านตามสั้นนะคะ
น้องเปิดหน้าที่หกโชว์คุณครูหน่อย ใช่หน้านี้ไหมเนี่ย
ทั้งสระอ่านและทั้งสระ ออกเสียงค่ะ สระอีออกเสียงอี
ใช่ลูกตรงนั้นแหละครับ ครับ ลูกการบ้านตรงนั้นแหละครับ
สระ
ใช่ตรงนั้นแหละที่ให้น้อง
ครูครับการบ้านมีหน้าหกหน้าเจ็ดได้ไหมขอไปชาร์จแบต
ต่อมาสระ เอ
ก่อนได้ไหมครับ
ได้ครับลูก
สระเสียงซอสระเสียงสั้นนะคะ
อ่ะเสร็จหมดทุกคนหรือยังเอ่ย
เสียงออก
เพราะว่าวันนี้ใกล้จะหมดเวลาแล้วนะคะ เสร็จหมดหรือยังคะลูกเดี๋ยวการบ้านนะคะ
ยาว
คุณครูจะส่งให้ในไลน์ผู้ปกครองอีกครั้งหนึ่งนะคะ
เสร็จแล้วค่ะ
อ่ะโอเคนะคะ
นะคะสระเอานะคะสระเอาก็เป็น สระ
ได้ ได้ยินคุณครูไหมคะ
ต่อมานะคะสระเสียงยาวและจะอ่านสระ
น้องได้ยินคุณครูไหมลูก
ให้ฟังทุกคนนะคะในการ
อ่า
กำลัง
สวัสดีครับ สวัสดี